มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลงทะเบียนรับเงิน สามพัน วันที่ สิบสี่ มิถุนายน เวลา หกโมงเช้าเจอกัน อัปเดตความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สาม เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในประเทศบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน และช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อย เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยในองค์รวมนะคะ โดยเปิดการลงทะเบียนวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบสี่ เป็นวันแรก เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ คนละครึ่งเฟสสามนะคะ กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชน เข้ามาลงทะเบียนรับสิทธิ์ทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ล้านคนประกอบไปด้วย ผู้ได้รับสิทธิ์เดิมประมาณ สิบห้า ล้านคน และเปิดให้ประชาชนที่ไม่เคยได้รับการลงทะเบียนเพิ่มอีก สิบหก ล้านคนนะคะ ผ่าน สอง ช่องทางก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม แอปเป่าตัง ทั้งนี้กระทรวงการคลังยืนยัน ข้าราชการพนักงานราชการ ข้าราชการเมือง ผู้ได้รับบำนาญสามารถลงทะเบียนเข้าร่วม คนละครึ่งเฟสสามได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ